ไพ่พรหมญาณ by ธนาวดีมารีวิวดวงประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงเดือนนี้เราจะดูดวงจากราศีมีนนะคะมาที่ราศีเมษนะคะติดตามดังต่อไปนี้เลยค่ะ ราศีมีนค่ะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนะเรื่องการงานและการเงินมาดูหน้าไพ่กันเลยค่ะ เทพพระอังคาร พระแม่อุมา พญาครุฑกับนางกากี พระกฤษณะ พระเกศมงคล พระแม่นางกวักนะ เรื่องการงานเนี่ยคุณยังต้องทำงานหนักและเหนื่อยเลย เทพพระอังคารคือเลยด้วยความขยันขันแข็งนะหนักและเหนื่อยมากแทบหมดแรงเลย ทั้งคุมภาระหนี้สินให้มันรอดไปยังไงได้ต่อได้บ้าง จะมีณเมตตาจากผู้ใหญ่ที่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู ต้องดูก่อนว่าฐานเดิมเนี่ยคุณเป็นคนขยันขันแข็งนะมีความกตัญญูกตเวทีหรือเปล่านะคะหากว่าคุณมีแล้วใส่พลังงานบางอย่างนะคะแรงปาฏิหาริย์อุปถัมภ์ค้ำชูคุณอยู่ อย่างไรในช่วงเดือนพฤศจิกาก็ยังหนักและเหนื่อยอยู่นะการเงินคุณจะได้รับหน้าที่การงานแม้ว่าคุณไม่เคยทำสิ่งนั้น คุณก็จะทำมันได้สำเร็จนะคะรู้ร่วงจะมีการเงินที่ดีเข้ามานะคะตามการบอกต่อในลูกค้าต่างถิ่นต่างแดนนะใจดีนะคะแนะนำเข้ามาให้การเงินของคุณเนี่ยได้คล่องมือได้ดีขึ้นในการจับจ่ายใช้สอยในบ้านมากขึ้นนะความสามารถของคุณเนี่ยพื้นฐานอยู่ในความที่ถูกชอบที่ควรนะคะทางกฎหมายนะคะด้านศีลธรรมนะดูดการเงินที่ดีเข้ามาหาคุณนะคะการเงินเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่คล่องมือดีแต่ไม่ได้ว่าของชาวราศีมีนค่ะมาดูไพ่กันเลยค่ะพระพรหมฤาษีขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยพระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทรคุณเนี่ยได้ไปร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะให้คุณได้มีโชคลาภลาภลอยมีชีวิตที่มั่นคงนะคะดังสายน้ำที่ไหลเข้ามานะไม่ขาดสายเข้ามาตลอดอะไรมีการคล่องตัวได้ตลอดนะคะบางอย่างที่คุณไปร้องขอต้องใช้เวลานานแล้วคุณจะได้รับสิ่งนั้นมานะคะรอนานนิดนึงนะที่เด่นเนี่ยจะเกณฑ์เกี่ยวกับเลขที่บ้านนะคะหรือเลขที่ที่คุณขอมานะคะราศีมีนนะคะคนที่ใจดีก็จะรักของคนโดยส่วนใหญ่นะเราไปร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วทำมันอย่างจริงจังเลยเนี่ยต้องใช้เวลาหน่อยแล้วจะสำเร็จถามว่าเด่นเรื่องโชคลาภโดยเฉพาะเลยหรือไม่เนี่ยต้องพื้นฐานของบุญกุศลของคุณด้วยนำณเมตตานะร้องขอมาเนี่ยได้หรือไม่เพราะสิ่งที่คุณขอเนี่ยทางที่มีมูลค่าสูงต้องใช้เวลานานหน่อยเลขที่เด่นคือห้าเจ็ดเจ็ดนะคะห้าสามสี่ค่ะเรื่องความรักค่ะมาดูไพ่กันเลยค่ะท้าววิรุฬหก เบญจกัลยาณีรจนากับสังทองนะไพ่ของความรักนะคะฝ่ายต่างมีจุดยืนนะคะความเป็นตัวตนของของแต่ละบุคคลนั้นที่ทัศนคติหรือความคิดไม่เหมือนกันนะคะอีกท่านหนึ่งก็จะเอาจริงเอาจังกับการงานการเงินเป็นอย่างมากนะคะส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยสายชิลจะเน้นเป็นการดูแลการกินกินกันอยู่ให้อุดมสมบูรณ์นะสบายๆอีกคนหนึ่งก็ตึงเครียดเลยนะเป็นความ แตกต่างของทั้งสองคนมีความสุขอยู่กับตัวเองต้องใช้ระยะเวลานานในการที่จะปรับจูนทัศนคติต่างฝ่ายต่างมีจุดยืนความคิดเห็นของแต่ละคนไม่เหมือนกันการปรับทัศนคติใจเย็นผ่อนปลนให้เวลานะปรับวันละนิดปรับเพื่อให้คุณได้อยู่ร่วมกันได้หากปรับแล้วรู้สึกว่าคุณไม่มีตัวตนอยู่คนเดียวแล้วมันรู้สึกมีความสุขมากกว่าการคบหากันเนี่ยนานแล้วนะดูในมุมที่ให้มันใส่ใจทั้งสองฝ่ายปิดโหมดการทะเลาะอันเนี้ยที่ดีมากเรื่องสุขภาพของชาวราศีมีนประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะมาดูไพ่กันเลยค่ะยายมราชทัตรสหนุมาหมั่นดูแลเฝ้าระวังหมั่นดูแลเฝ้าระวังอาการเจ็บป่วยของผู้ใหญ่ภายในบ้านเจ็บป่วยที่มันฉับพลันยุ่งวุ่นในการจัดการบางท่านอาจจะเป็นภาวะสโตรกฉับพลันเลือดในสมองตีบท่านจะมีอาการเจ็บป่วยที่ไม่แน่ใจว่าเออมันไงกันแน่เลยควรเข้าพบแพทย์ตรวจเช็คให้ชัดเจนให้ทราบข้อมูลชัดเจนแม่นยำเพื่อให้ได้แก้ไขและรักษาให้มันตรงจุดปัจจุบันทันด่วนดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะ
ติดตามเป็นกำลังใจให้กับคนทำอย่าลืมนะคะทานศีลภาวนาให้ถึงพร้อมนะเป็นเครื่องป้องกันนะคะคุ้มครองคนดี